ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็ว สำหรับ อี พี หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go พี่ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นจริงๆเหรอ ไม่เปล่าประโยชน์พี่ไม่รู้สึกอะไรแม้แต่กับคนหล่ออย่างเธอ ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เลยจริงๆดูเหมือนว่าพี่ฉินฉินจะอยู่ในสภาพที่แย่กว่าที่ฉันคิดไว้ ช่วยด้วยวิธีที่ห่าวห่าวริเริ่มจากโพสต์นั้น ดึงดูดใจเกินไปแล้ว พี่ฉินฉินผมจะกลับไปที่ห้องก่อนแล้วค่อยเตรียมตัวมาพบผมที่ห้อง พี่ต้องหายจากโรคนี้ โอเค น่าอายเธอจริงๆห่าวห่าว ต่อไป ลองชุดเซ็กซี่ที่มีแขน และชุดชั้นในลูกไม้ ชุดชั้นในลูกไม้เหรอ เป็นไปไม่ได้ที่จะสวมมัน แม้จะถูกฆ่าก็ตาม เสื้อผ้าเซ็กซี่ ฉันก็ไม่ใส่เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่ยังไงดี กางเกงขาสั้นยังไม่มีเลย สำหรับปลอกแขนสีดำขาวเป็นสิ่งที่สาวๆชื่นชอบ ใส่แล้วจะทำให้สาวๆมีอารมณ์อย่างแน่นอน เทียบเท่ากับผู้ชายชอบถุงน่องหรือเปล่านะ ฉันจำได้ว่าฉันยังมีปลอกแขนอยู่แต่มันเป็นแขนสั้นพอดีมือ อ่าฉันหวังว่าสิ่งพวกนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆ ฮาวฮาว ฮาวฮาว สายันสวัสดิ์ พี่ฉินฉิน ชื่อ เงียบเสียงลงหน่อย พ่อกับแม่หลับไปแล้ว ครับ พี่ฉินฉินเป็นสายลับเหรอ เข้ามาไม่มีเสียงเลย พี่ฉินฉิน พี่นอนลงสิ เราจะกอดกันนอนเหมือนเมื่อก่อน อืม แม้ว่าแสงจันทร์จะมองเห็นไม่ชัดเจนนะ แต่ก็ยังเห็นว่าชุดของห่าวห่าวเซ็กซี่จริงๆ นี่ทำให้ฉัน ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว แต่ฉันยังต้องอดกลั้น เปิดโหมดปราด จิตใจว่างเปล่า พี่สาว ผมจะนอนแล้วนะ อืม เป็นยังไงบ้างครับ รังเกียจหรือเปล่า แค่บอกผมมาว่าพี่รู้สึกยังไง ในตอนที่เราใช้เวลาร่วมกัน นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้ชายเท่านั้น แต่เธอยังเป็นน้องชายที่รักของพี่สาวของเธอด้วย พอคิดว่าเป็นน้องชาย พี่ก็อบอุ่นมาก อ้า น่าเกลียดจัง ยังไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ไม่เป็นไร กอดให้แน่นกว่านี้หน่อย เดี๋ยวก็ชินไปเอง ห่าวห่าว ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายใจ ก็แค่พูดออกมา อย่าฝืนตัวเองนะ ผมสบายดี พี่ฉินฉิน พี่มากกว่า ถ้าพี่รู้สึกไม่สบายใจ พี่บอกผมมาได้เลย เรามีเวลาอีกมาก พี่ฉินฉินคงจะอึดอัด แต่เธอก็ยังใส่ใจความรู้สึกของฉันมาก เธออ่อนโยนมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าห่าวห่าวจะให้ความร่วมมือมากขนาดนี้ พี่ฉินฉินกลิ่นหอมมาก ฉันทนมาตลอดจริงๆ ฉันไม่ต้องการความผิดพลาดเล็กน้อยในครอบครัวที่สวยงามตอนนี้ แต่ตอนนี้จู่ๆก็ไม่อยากอดทนอีกแล้ว จริงด้วย พี่ฉินฉิน หือ พี่อยากลองสัมผัสแขนของผมไหม สาวๆน่าจะถูกใจสิ่งนี้ นี่ ถ้าไม่อยากสัมผัส ผมจะถอดก่อน พี่จะลองดู พ่อทำงานหนักมาก นี่คือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต จะพลาดได้ยังไง ดีจังที่ยังมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกที่ได้สัมผัสมันยอดเยี่ยมมาก พี่ฉินฉิน อย่าฝืนตัวเอง ฉันรู้สึกว่านิ้วของพี่ฉินฉินกำลังสั่น ฉันไม่ได้คิดเลยว่าพี่ฉินฉินจะรังเกียจขนาดนี้ ไม่เป็นไร เธอเสียสละครั้งใหญ่ขนาดนี้ พี่สาวอย่างฉันจะยอมถอยได้ยังไง ดีจริงๆ แต่ไม่มีอีกแล้ว รู้สึกเหมือนเลือดกำเดากำลังจะไหลออกมา ช่างมันเถอะ ห่าวห่าวนั่นแหละ พี่ยังคงมีปัญหานิดหน่อยในการจับมือของเด็กผู้ชาย พี่ฉินฉิน จิตใจว่างเปล่า จิตใจว่างเปล่า พี่อยากลองจูบดูไหม จูบครั้งสุดท้าย ดูไม่ค่อยฝืนเลย จูบเหรอ ครับ ขอบคุณฮาวฮาวสำหรับการเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อพี่สาว พี่สาวสัญญาว่าจะดูแลอย่างดีในอนาคต ไม่ใช่การเสียสละ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่พี่ฉินฉินคิด พี่ฉินฉินสวยมาก ผมอยากจูบพี่ฉินฉินด้วย หือ ห่าวห่าวต้องการจูบฉันเหมือนกันเหรอ จิตใจ สุขภาพจิตศูนย์เปอร์เซ็นต์ หือ ให้ตายเถอะ ฉันกั้นเอาไว้ไม่อยู่ แถมยังตื่นเต้นมากจนจูบเลย อะแฮมอะแฮม มันคงแปลกๆถ้าจูบตรงๆ พี่จะเตรียมใจก่อน ครับ ตกใจหมดเลย แล้วอย่าคิดว่าผมเป็นผู้หญิง อืม เอาล่ะ พวกเรามาต่อกันเถอะ พี่จะพยายามให้มากขึ้น แย่แล้ว หยุดไม่ได้แล้ว ฉันฝันที่จะได้ออกเดทกับฮาวฮาว แต่เพื่อดำเนินการต่อ ใช่แล้ว เสี่ยวเยี่ยน อะไรเหรอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ